ยังดากีกันเต็ม
สี่ สาม
วันนี้ก็เสิร์ฟดีนะเสิร์ฟหลังเท้ากัน เกม
ออก
แก้เสียจะมีใจอ่อน
ห้า สาม หก สาม เสียครับ
แจ๋ว
เจ็ด สาม
อันนี้ถ้าบักเนี้ยบ่ติดไทยแลนด์ลีกบ่ติดภารกิจไทยแลนด์ลีกก็สิมาอีก
เสีย
บักโตเสือมันยาวของไทยแลนด์ลีกโคราช
ทิ้งมาโทษเลย
อืม ปีนี้ปีนั้นสู้กับเสริงสางตัวสี่เสริงสาง
สี่
เสริงสาง
เจ็ด
แต่ว่ามันแพ้กันที่ลูกเสิร์ฟ
ลูกดี
แพ้กันที่ลูกเสิร์ฟ
ห้า เจ็ด
ถ้ากรรมการเดิน
เสียครับ
แบตเหยียบเส้นเสริม ทุกลูกมาดูดิ
ทางนี้ครับ
ใช้ตะกร้อสำรองครับ
สีแดงครับ
เราเสียเปรียบมันอ่ะเราดูสิเราดูสิเหยียบเส้นส่งทุกลูก เราต้องเอาเปรียบตรงตรงนี้ ใช่ไหม
ต้องดูแล้วลูก
ดูสิดู
แปด ห้า
กรรมการเดินเป็นโค้ชเป็นอะไรครับ
เลื่อนมาเนี่ย
เห็นไหมล่ะ เราผลประโยชน์เราเด็ก
ผิดผิดเนี่ย
หก
ผิดตรง
แปด
อยากให้เสีย
ออก
แต่ว่า ก็เป็นนักเขาก็ว่ากันเองนะว่าเหยียบเส้นได้แต่ว่าห้ามออกนอกเส้นแค่นั้น
เก้า หก ลูกดีครับ
ถ้าลาลูกเสิร์ฟให้กับบ่มีปัญหา
ใช้ตะกร้อสำรองครับ เจ็ด เก้า ดี
อย่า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 
แค่เตะไปสีซ้ายสีขวา
สิบ เจ็ด
จึงบ่ติด
นักกีฬาเส้นหลังครับพักหนึ่งนาทีครับ